บรรยากาศอยู่ที่สวนนะคะ อากาศอึมครึมล่ะค่ะ คือฝนจะตกเนาะพี่น้อง ข้าวโพดเริ่มออกฝักแล้วนะคะ เริ่มเห็นผลผลิตนำละค่ะ ส่ำนี้ก็ดีใจละค่ะพี่น้อง ถือว่าประสบผลสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเข้าไปเบิ่งคลิปแต่ที่แรกนี่พี่น้องจะจะเห็นเลยว่า โอ้ ไร่นาหม้องปลูกนี่ ปลูกสิ่งปลูกของเพิ่นก็บ่ได้งามจั่งซี้นะค่ะ กว่าจะได้มาส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถือว่าชื่นใจแล้วนะคะ เห็นผลผลิต โอเคในระดับหนึ่งล่ะค่ะ ปล่อยน้ำเอาจนสุดคลองพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่ไกลไกลล่ะค่ะ ฝั่งนี้ก็คือกัน ก็จะปล่อยเอาจนสุดพู้นล่ะค่ะ ก็จะย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะ ย่างเลาะเบิ่ง เอ่อ ตามคลองน้ำที่ปล่อยไปแต่ละคลอง ถ้าเต็มแล้วนุ่มก็จะมาปิด ปิดไว้แต่ละล็อกแต่ละล็อกเนาะค่ะ